นิทานผีกะเฝ้าเรือนยายทองคำ ความโลภนั้นมักเป็นภัยร้ายยิ่งกว่าภูตผีปีศาจใดๆ ไอ้คำ ชายหนุ่มผู้หูหนวกต่อคำเตือนของชาวบ้าน ดวงตาของเขาถูกบดบังไว้ด้วยความอยากได้ในสมบัติล้ำค่าของยายทองคำ แม้จะมีเสียงเล่าลือกันหนาหูว่า ผีกะเฝ้าเรือนตนนี้ดุดัน และต้องการเส้นสังเวยเป็นชีวิตของมนุษย์ แต่อะไรจะสยดสยองเท่าความร่ำรวยเล่า คืนนี้ คืนเดือนดับ เป็นโอกาสเดียวที่ไอ้คำจะลงมือ เพราะเป็นช่วงที่ผู้คนหลับไหล และผีร้ายจะออกอาละวาดได้เต็มที่ เสียงลับมีดเหล็กที่ดังแกรก แกรกชัดเจน เขาเตรียมพร้อมด้วยมีดเหน็บคมกริบ และย่ามใบเก่าที่หวังว่าจะเต็มไปด้วยทองคำ แผนการชั่วร้ายเริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อแสงจันทร์ถูกบดบัง ความมืดมิดก็เข้าปกคลุม ไอ้คำบุกรุกเข้าไปในอาณาเขตของผีกะเฝ้าเรือนสำเร็จ เสียงไม้ลั่น เอียะ แอด ดังขึ้นเป็นจังหวะตามการก้าวเดินของไอ้คำ เรือนเก่าหลังนี้เงียบสงัดราวป่าช้า มีแต่ฝุ่นหนาที่ฟุ้งกระจายตามการเคลื่อนไหว กลิ่นอับชื้นและกลิ่นสาบสางบางอย่างที่ไอ้คำต้องกลั้นหายใจ เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ไม่เป็นภาษาคนดังขึ้นมาแว่วๆจากมุมมืด ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเสียงผีกะกำลังหึ่ม หรือหัวเราะคิกคักอยู่ แต่แล้วหางตาของไอ้คำก็เหลือบไปเห็น บางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด รวดเร็วและไม่เป็นธรรมชาติ ความกลัวเริ่มเกาะกินหัวใจ แต่ความโลภกลับตะโกนดังกว่า เสียงฝีเท้าไอ้คำเริ่มเร็วขึ้น มีเสียงหายใจหอบทีๆ ใจเต้นรัวราวกลองศึก เป้าหมายเดียวที่เขาเห็นคือ หีบสมบัติที่ตั้งอยู่กลางห้องโถง ราวกับรอคอยให้เขามาเปิดมันออก แล้วแล้ว ไอ้คำก็มาถึงจุดหมาย หีบสมบัติใบนั้นอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ความโลภทำให้มือที่สั่นแทวของเขากล้าที่จะเปิดมันออก เสียงเปิดฝาหีบไม้ดังแกรงงง อย่างแรงแล้วตามด้วยเสียงดนตรีช็อก แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ทองคำ หากแต่เป็นร่างอันน่าสยดสยองของผีกะเฝ้าเรือน ไอ้คำคลานหนีอย่างบ้าคลั่ง แต่สายเกินไปแล้ว กรงเล็บปีศาจได้ตะปบเข้าที่ข้อเท้าของเขาอย่างจัง ถ้าชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนิทานตอนต่อไปครับ